ค่ะ วันนี้นะคะจะตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ส่วนใหญ่ที่เนี่ยลูกค้าเราในห้องนวดเราลูกค้าจะเยอะค่ะ วันอาทิตย์ที่นี้นะคะ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ดูนะคะว่าตรงเนี้ยลูกค้าเต็มห้องเลยนะคะ แล้วหมอนวดเราทั้งหมดตรงเนี้ยค่ะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า คนนะคะ จะเต็มทุกเตียงค่ะ แล้วจริงๆอ่ะยังสามารถจะเสริมเตียงได้อีกถึงประมาณ สามสิบ เตียงนะคะ แล้วตรงนี้นะคะเราอยากจะขอขอบคุณ หน่วยงานราชการที่เข้ามาให้งบการสนับสนุนในส่วนของ ให้หมู่บ้านพุน้ำร้อนแห่งนี้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งนะคะ อันดับหนึ่งนะคะเราอยากขอขอบคุณ เอ่อ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสาม สนพหนึ่ง เขากลิ้งแก่งกระจานค่ะ ที่ให้งบเราสนับสนุน กลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่ม ต้นแบบเริ่มต้นตรงนี้ เอ่อมีงบสนับสนุนเข้ามาสอนตรงนี้ ครั้งแรกนั้น ยี่สิบห้า ท่าน แล้วหลังจากที่เราได้งบจากนปคแล้วนะคะ ตรงนี้ จากที่เราได้งบจากของนปคแล้ว กลุ่มของเราก็จะเป็นชุมชนที่เข้มแข็งขึ้นโดยการ ต่อยอดให้หมอนวดตรงเนี้ยสอนน้องๆขึ้นมาใหม่ แล้วเรายังได้ ต่อยอดมาเรื่อยๆค่ะ กลุ่มที่สองก็จะไปเรียนกันที่ สาธารณสุขจังหวัดนะคะ ก็ขอขอบคุณหน่วยงานราชการสาธารณสุขจังหวัดที่ให้งบการสนับสนุนตรงนี้ แล้วก็ยังมีส่วนของสถาบันราชภัฏเพชรบุรี แล้วสถาบันเทคโนโลยีพระนคร สถาบันเทคโนโลยีสถาบันเทคโนโลยีพระนครจากกรุงเทพมหานครนะคะ ก็มาให้ความรู้ของกลุ่มนี้ตลอดเวลาค่ะ ค่ะยังมีหน่วยงานไหนอีกเออแล้วก็กรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะ ที่เข้ามาสนับสนุนเราตรงนี้ แล้วยังมี หน่วยงานราชการอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของส่วนของอบต.หนองยาปล้องนะคะ ที่ให้งบการสนับสนุนนะคะ ตรงนี้อยากจะขอขอบคุณ หน่วยงานราชการทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาให้งบเราสนับสนุนให้ชุมชนตรงนี้ เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง แล้วทำให้เรา คนในพื้นที่ไม่ต้องออกไปหางานทำข้างนอกนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเราเข้ามาทำมาหากินอยู่ตรงนี้ โดยที่เราไม่จะต้องไปหางานทำที่กรุงเทพหรือที่ไหนนะคะ ก็ขอขอบคุณ หน่วยงานทุกส่วนราชการค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ทางส่วนของทางอำเภอ ทุกส่วนค่ะ ที่เข้ามาให้การสนับสนุนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วยังไงคะ
เออดีมากเลยครับดีมาก
อ๋อดีมากเลยค่ะ อ่าเขา ขอสัมภาษณ์อ่านนี่ค่ะ เขามานวดประจำมานวดแล้วเป็นไงบ้างคะ
อ๋อรู้สึกว่าเบาขึ้นเยอะเลยครับ
เบาขึ้นเยอะเลย ที่นี่เขามีใบทุกคนนะคะ
ครับผม
ที่นี้นะคะ หมอที่นี่เขาจะมีใบอนุญาตทุกท่านค่ะ จากสาธารณสุขจังหวัดนะคะ ขึ้นทะเบียนหมอนวดถูกต้องเรียบร้อยทุกท่านค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็ ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ